สวัสดีครับท่านผู้ชม มาถึงคู่สุดท้ายประจำรายการครับรอบชิงชนะเลิศ ท่าขอนยางเสิร์ฟก่อน เสิร์ฟบอกครับ แต้มของนครปฐม นี่ครับ แต้มแรกครับบอกเลยว่ามัน หนึ่งต่อศูนย์ โอ้โห นี่ครับ ท่าขอนยางก็มีครับ กองเชียร์ครับ สนุกทั้งนักกีฬาทั้งกองเชียร์แน่นอนครับ หนึ่งเท่ากัน ท่าขอนยางเสิร์ฟมาลูกนี้ต้องแก้ไขข้ามไปโอ้โหเป็นแต้มของนครปฐมครับ เสิร์ฟลูกนี้ ข้ามมา ยกลูกเตะลูกแรกลูกนี้ หนึ่งต่อสาม โอ้โห ท่าขอนยางมาครับเกมเสิร์ฟ เสิร์ฟหยอดลูกนี้โอ้โห แต้มสามเท่าครับ ท่าขอนยางเสิร์ฟเปิดขวา นครปฐมไหลเข้ามาลูกนี้ ตีบล็อก ลูกที่สองโอ้โหสุดยอด นี่ครับ โอ้ผมชอบมากครับกองเชียร์ สี่ต่อสามนครปฐมเสิร์ฟ ลูกนี้หลุดโอ้โห สามต่อห้า โอ้โหจะออยเสิร์ฟออก แต้มอยู่ที่สี่ต่อหกครับ เจ็ดต่อสี่ ยังอยู่ ยังอยู่ โอ้โหช็อตนี้ เป็นท่าขอนยางได้แต้มครับ ห้าต่อเจ็ดครับ ท่าขอนยางเสิร์ฟมาแบ็ค ลูกนี้ตกพื้นครับ เป็นแต้มของท่าขอนยาง ไล่มาแล้วครับนครปฐมเจ็ดท่าขอนยางหก ลูกนี้ ในบล็อก เผลอแป๊บเดียวครับแต้มเจ็ดเท่ากัน เจ้าออยเสิร์ฟช่องโอ้โหยังอยู่แต่ไม่อยู่แล้วครับเป็นแต้มของ ท่าขอนยาง
นี้ปิดสวยครับท่าขอนยางครับ ยกออกมาลูกนี้หยอดลงมาโดนเกี่ยว เกี่ยวให้ได้ครับ ต่อเจ็ดครับท่าขอนยางนำอยู่สองแต้มครับเสิร์ฟมาเบาๆลูกนี้ยังเสิร์ฟได้ยกได้ครับเตะลูกนี้
แปดต่อเก้าครับคอนถมกลับมาตาม เอาแล้วครับ เก้าเท่าครับเซตแรกสูสีคู่ขี้มันมาก
ยังยกได้ครับ เตะลูกนี้
เก้าต่อสิบครับคอนถมกลับมาตาม โอ้โหแล้วเสิร์ฟไม่ได้อะ สิบเอ็ดต่อเก้า ท่าขอนยางนำ
แล้วเสิร์ฟด้วยครับลูกนี้
โอ้โห เจ้าออยครับ อะไรก็ดีไปหมดครับแต่ นครปฐมต้องแก้เกมครับเปลี่ยนตัวเสิร์ฟลงมาใหม่ครับ เก้าต่อสิบสอง สิบสามต่อเก้า อุ้ยลูกนี้ สิบต่อสิบสามครับขอถมเสิร์ฟโอ้ติดเน็ต และแต้มนี้เป็น set point ของโรงเรียนท่าขอนยางครับ จะเสิร์ฟเกมเลยไหมครับลูกนี้โอ้โหยังอยู่ สิบเอ็ดสิบสี่ แบ็กเสิร์ฟโอ้โหนี่ฮะ ลูกเบาได้แต้มครับ หลังจากไปพักและกลับมาใหม่ครับเจ้าแม็ก สิบสี่สิบสองครับเจ้าอ๋อยจะจบได้ไหม
เสิร์ฟของท่าขอนยางมาแล้วครับลูกนี้ครับแล้วเกมเลย
ยังอยู่ โอ้โห เซตที่หนึ่งครับท่าขอนยางเอาชนะไปก่อนครับสิบห้าต่อสิบสอง มาชมเซตที่สองครับ
เสิร์ฟก่อนครับหยอดมาลูกนี้
ก่อนมาถมเสิร์ฟก่อน
ลากเล่น
ลากเตะเองครับ ศูนย์ต่อหนึ่ง ท่าขอนยางเสิร์ฟ
หยอดไปเหมือนกันครับ
ของผมยังได้ลูกนี้เตะอุ้ย ห่างสองต่อศูนย์ครับ โอ้โหมาแล้ว ลูกหนักเจ้าแม็กครับขวาสุด ศูนย์ต่อสาม ท่าขอนยาง ตามครับ
ผมครับแล้วยกมาสวยด้วยครับลูกนี้ครับ
สี่ต่อศูนย์ แต้มค่อนข้างขาดครับเซตสองศูนย์ต่อห้า
ต่อห้า
ท่าขอนยางเสิร์ฟออกครับ หกต่อศูนย์นะเซตสอง ขอถมสับหยอดโอ้นั่นนะครับ กลับมาได้ไหมครับศูนย์ต่อเจ็ดแล้วครับเซตสอง ออยเสิร์ฟวัดครับตรงนี้ เจ็ดต่อหนึ่งครับ ลอยเข้ามาลูกนี้ เตะได้อยู่ครับ มาชมกันต่อครับสองต่อเจ็ด ภาพมุมกว้างมาให้ชมครับ โอ้โหแล้วลูกนี้ อ๋อครับ แปดต่อสองครับตอนนี้เซตสอง สามต่อแปด โอ้โห ยังไล่เข้ามาได้ครับ ลูกนี้ว่าไง โอ้สุดยอดครับ เก้าต่อสาม โอ้ยเปิดนิ่งเลย โอ้โหแล้วตีบล็อกครับ สามต่อสิบ
ครับ ลูกนี้เปิดดีด้วยครับนครปฐมแล้วเตะ
โอ้โห อยู่ที่สิบเอ็ดต่อสามค่อนข้างขาดครับในเซตที่สอง โอ้โห บล็อกดีอีกแล้วครับ สามต่อสิบสอง สิบสามต่อสาม มาถึงเซตที่สามครับ เซตสุดท้าย แต้มแรกเป็นของท่าขอนยางครับ ศูนย์ต่อหนึ่ง
หนึ่งเสิร์ฟนะครับ
ขอสมเสิร์ฟโอ้โห ได้เหมือนกันครับ หนึ่งเท่ากัน
หนึ่งเท่าครับ
เกมเสิร์ฟมาทั้งคู่
เดี๋ยวจะอ่อยเสิร์ฟลูกนี้
ดู เอาแล้วครับเสิร์ฟเอสครับ สองแต้มแรกของท่าขอนยาง หนึ่งต่อสอง
ก็มาไหมลูกนี้คอนไปแล้วยังได้อยู่ครับแล้วต้องเตะลูกนี้ยอดมา
ยังอยู่ครับ ยอดเอ้ย
ยังไงครับ
ยังไงโอ้โห แต่ออกแม่สเกี่ยวขึ้นมาดีครับ แต้มอยู่ที่สามต่อหนึ่งท่าขอนยาง นำ
เสิร์ฟมาช่องกลางเลยครับโอ้โห
เอาแล้วครับ โอ้โหความมั่นใจมาเต็มครับสำหรับตัวเสิร์ฟ สกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อสี่ นครปฐมตามอยู่ครับ
เสิร์ฟลูกนี้ทุบเข้าไป
โอ้โห
ได้ครับแล้วยกกลับมาสวยด้วย
ออยยังได้ครับลูกพิกเนต
ท่าขอนยาง
แต่ติดบล็อกครับ สี่ต่อสอง
เกมนี้มาครับเสิร์ฟ
ออยเสิร์ฟจับจังหวะยกได้ครับลูกนี้
ลูกนี้
นครปฐมลอยเตะครับบล็อกครับ นี่ครับ เตะเสร็จแล้วเล่นกับกองเชียร์ครับ
ต่อสี่ครับ
สามต่อสี่ครับไล่มาแล้ว
แต้มเดียวครับแล้วหักไปหน้าซ้ายครับแล้วเปิดสวยครับ แล้วยกเข้ามาลูกนี้ต่อต่อครับ
ยกเข้ามาลูกนี้เตะโอ้เตะออกครับ ขยับมาสี่เท่ากันครับ ความสนุกเข้มข้นครับ
มาไหนครับ
เซตสาม
ต่อสี่ครับ นครปฐมครับหยอดไปเบาๆ
ห้าต่อสี่แล้วครับเอาแล้วครับ นครปฐมพลิกกลับมานำครับ ช่องว่างห่างสองคะแนน
ลูกนี้โอเคอยู่
สกอร์อยู่ที่สี่ต่อหก ออยเสิร์ฟ
ท่าขอนยางมาแล้ว
โอ้โห ยังครับยังเสิร์ฟเต็มเท้าอยู่ครับ หกต่อห้าครับขอนผมเสิร์ฟช่องขวาโอ้ยลูกนี้ โอ้ยเสิร์ฟดีมากครับเจ้าแม็กครับ นี่ครับ ห้าต่อเจ็ด ขาขอนยางยังเป็นรองครับแต่ก็เสิร์ฟได้อยู่เหมือนกันครับโอ้โห
เสิร์ฟแล้วทุบมาเลยครับโอ้โห
เอาแล้วครับ เจ็ดต่อหกครับ
เอาครับ นครปฐมเสิร์ฟเปิด
โอ้โห
ครึ่งหลังของเซต
หกต่อแปดท่าขอนยางเสิร์ฟ
สามครับ เสิร์ฟลูกนี้
เข้าช่องยังเปิดได้ครับ
ยกกลับมาสวยด้วยครับ
นครปฐมเตะ เก้าต่อหกครับเสิร์ฟหยอดลูกนี้ยังเกี่ยวได้ เข้ามาลูกนี้เข้าหัวโอ้โหเต็มบล็อกครับ ไม่มีทางจะหนีครับ หกต่อสิบท่าขอนยางตามครับ โอ้โหเสิร์ฟเข้าช่องเปิดดียกเล่นเองลูกดี โอ้โห นี่นะครับมั่นใจครับ สิบเอ็ดต่อหกครับ โอ้แล้วหลุดครับด้านซ้าย ค่อนข้างมั่นใจนะครับสำหรับนครปฐม หกต่อสิบสอง
เสิร์ฟ เปิดดีครับ
โอ้โหเปิดได้ครับ แล้วเตะลูกนี้โอ้โห มั่นใจมากครับนครปฐม สิบสามต่อหก โอ้โหแล้วเสิร์ฟช่องขวาลูกนี้ นี่ครับ อีกแต้มเดียวเกมครับ หกต่อสิบสี่ เปิดได้นครปฐมจบเกมด้วยการเตะครับ ปิดเกมครับ นี่ครับ